เรื่องนี้ชื่อว่านางรำหน้าขาวครับได้รับฟังมาจากครูนาฏศิลป์ท่านหนึ่งผมก็ถามว่าครูผมถามตรงๆนะครูเคยเจอผีไหมเกี่ยวกับนาฏศิลป์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าในชีวิตเขาเล็กๆน้อยๆก็มีแต่เหตุการณ์ที่เขาจำได้ไม่ลืมคือเหตุการณ์นี้ธรรมดาแล้วครูตีรู้ไหมว่าการที่นางรำเวลาเขาจะขึ้นรำเขาจะแต่งหน้าสวยงามแต่จะมีการทาหน้าประเภทหนึ่งคือทาสีขาวทั้งหน้าในสมัยก่อนเขาถือว่าการทาหน้าขาวนะเปรียบเสมือนกับนางฟ้าบนสวรรค์ก็เลยมีการจำลองทาหน้าสีขาวแล้วคนที่จะทาหน้าขาวแล้วก็รำมักจะเป็นการรำชั้นสูงโดยมากจะเป็นการรำพิธีใหญ่ๆจะไม่มีการเล่นแต่ครั้งนั้นจะว่าครูพลาดก็ใช่ก็มีการนัดเด็กมาที่ห้องนาฏศิลป์เราจะมาแต่งหน้าแต่งตัวกันเพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นรถตอน 7 โมงแล้วก็ไปให้ทันสถานที่แข่งหนูก็นัดเด็กตอนตี 5แต่หนูอ่ะพลาดนัดเขาตี 5แต่หนูมาเกือบ6 โมงสาเหตุเพราะว่าที่บ้านเกิดเหตุนิดหน่อยลูกไม่สบายก็เลยต้องรีบให้คนรู้จักพาลูกไปหาหมอแล้วหนูก็รีบตามมาที่โรงเรียนพอตามมางานเข้าเลยครูเพราะว่าอยู่ๆมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งอ่ะกรี๊ดกับพื้นแล้วเขาอ่ะเอานิ้วอ่ะข่วนหน้าตัวเองจนแผลยาวเลยแล้วคราวนี้พอหนูไปเห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะหน้าทาสีขาวแล้วก็มีเลือดไหลเป็นริ้วๆหนูถามมันเกิดอะไรขึ้นเด็กคนนี้แต่งตัวพร้อมที่จะไปประกวดทุกอย่างแล้วนะเพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าพวกหนูมาถึงตอนตี 5พวกหนูก็มานั่งเล่นกันแล้วก็รอครูแต่ครูก็ยังไม่มาใช่ไหมพวกหนูก็เล่นกันไปเล่นมาเพื่อนคนนี้เขาเลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นแต่งตัวรอเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันเราก็แต่งตัวกันจนเสร็จค่ะน้องคนนี้ทำในสิ่งหนึ่งครับเขาลืมเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่เขาจะต้องมาประดับที่ผมเดินหารอบห้องแล้วไปเจอชฎาแล้วก็มันก็จะมีเครื่องประดับต่างๆที่มันเสียบติดเอาไว้เขาก็เลยดึงมาแล้วมาเสียบที่หัวตัวเองแต่น้องไม่จบแค่นั้นน้องคนนี้เอาแป้งทาหน้าตัวเองจนขาวแล้วเขียนปากแดงแล้วมาล้อเล่นกับเพื่อนว่าแห่ประมาณนี้เพราะว่าเขามองว่ามันเป็นแค่แป้งเด็กธรรมดาเดี๋ยวครูมาเอาผ้าเปียกเช็ดออกก็ได้แล้วทุกคนตอนแรกเวลาเห็นปุ๊บตกใจไม่ได้ตกใจที่เห็นเขาหน้าขาวนะแต่ตกใจเพราะมันคือข้อห้ามพวกหนูก็บอกให้มันลบออกนะครูแต่นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเล่นๆทาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเวลาครูมาปุ๊บเดี๋ยวก็จะหลอกแห่ให้ตกใจ คราวนี้พวกหนูก็ตามใจแล้วกันต่างคนต่างก็นั่งรอแต่อยู่ๆเพื่อนคนนี้ก็ลุกขึ้นมาแล้วค่อยๆรำพวกหนูคิดว่าสงสัยมันจะรำทบทวนเพราะมันต้องไปแข่งแต่ครูมันไม่ได้รำเพลงที่เราจะไปประกวดรำเพลงอะไรก็ไม่รู้แล้วตัวเองก็บ่นขมุบขมิบเป็นจังหวะเพลงเขารำรำรำไปเรื่อยๆอยู่ดีๆอ่ะเขาถึงท่ารำท่าหนึ่งที่เอาแขนตั้งไปด้านบนแล้วเขาก็กรีดร้องแล้วเขาก็มือจิกหน้าตัวเองแล้วข่วนหน้าตัวเองงั้นอ่ะเลือดไหลจนครูมาเนี่ยแหละพอครูมาถึงปุ๊บเขาเล่าให้ผมฟังว่าสิ่งแรกที่ต้องทำเลยครูตีคือให้น้องเขาสงบโดยที่หนูทำคือไปนำเศียรพ่อแก่มาแล้วก็บอกเศียรพ่อแก่ว่าเนี่ยนักเรียนอะทำการลบหลู่อะไรไหมไม่รู้แต่ว่าขอให้พ่อแก่ช่วยสถานการณ์นี้หน่อยทุกอย่างสงบลงรอจนนักเรียนคนนั้นตื่นพอตื่นขึ้นมาถามว่าเธอทำอะไรของเธอทำไมทำแบบนี้ข่วนหน้าตัวเองทำไม เขาบอกว่าหนูไม่ได้ทำตอนที่หนูทาหน้าขาวปากแดงแล้วรอครูอยู่ดีๆหนูเจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาใส่ชุดไทยเข้ามาในห้องตอนแรกหนูเข้าใจเลยคิดว่าเป็นครูแต่พอเขาเดินมาใกล้ๆหนูก็เดินเข้าไปกะจะแว่ใส่เขาเพื่อหลอกให้เขาตกใจปรากฏว่าเขาหันมาหน้าเขาทาขาวแล้วก็มีเลือดเนี่ยไหลลงมาจากตรงนี้แล้วเขาก็จับมือหนูอะค่อยๆบิดหนูก็พยายามฝืนมือแต่เขาจับมือหนูค่อยๆบิดแล้วก็จิ้มอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นคนจับแขนหนูกระชากลงมาอย่างนี้เองหนูถึงได้ร้องโวยวายนั่นไงแต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือตอนที่ทุกคนจับน้องคนนี้น้องคนนี้รู้สึกตัวทุกอย่างนะครับแต่เขาบอกที่เขาต้องดิ้นเขาไม่ได้ดิ้นเพราะว่าคนล็อกตัวเขาแต่ที่เขาดิ้นเพราะผู้หญิงคนนั้นยังเหยียบหน้าอกเขาอยู่แล้วก็ชี้หน้าเขาอยู่แบบนี้ จากนั้นมาครับก็เลยออกกฎเลยว่าใครจะเรียนนาฏศิลป์ตรงนี้ขอให้ยึดตามขนบธรรมเนียมประเพณีสอนอะไรก็ให้ทำตามนั้นอย่าเอามาเล่นอย่าเอามาเป็นเรื่องที่สนุกสนานเพราะว่าของทุกอย่างมันมีการครอบครูมันมีท่าถ่ายทอดตามเวลาน้องคนนี้ครับทุกวันนี้ครูท่านนี้เขาก็บอกว่ายังเป็นแผลเป็นอยู่นะแต่มันก็เลือนหายไปบ้างแล้วเรื่องทั้งหมดก็จะจบประมาณนี้นะครับ